สวัสดีครับ ผมอ้นสุภเสกจาก channel อ้นเฮลเทคก่อนที่จะรับชมรายละเอียดในคลิปขอให้เพื่อนๆ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สุดกลั้น แจ๊คแฟนฉันปล่อยโฮหนัก หลังมดดำโฟนอินหาแฟนสาวที่เพิ่งเลิก ปิดฉากความรักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับความสัมพันธ์คู่ของนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีแจ๊คแฟนฉัน หรือเฉลิมพล ทิฆัมพรธีรวงศ์กับแฟนสาวนอกวงการ คุณ คุณัญญา หลังจากที่คบหาดูใจกันมาได้ถึง 6 ปี กระทั่งล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาประกาศเลิกรากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จบกันด้วยดีเหลือไว้เพียงสถานะเพื่อนที่ดีต่อกัน ล่าสุดหนุ่มแจ็คก็ได้มาทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการร่วมกับพิธีกรรายการแฉ แต่งานนี้กลับมีซีนดราม่าเมื่อมดดำคชาภาได้ทำการวิดีโอคอลหาคุณ คุณัญญา อดีตแฟนสาวของแจ็คเพื่อให้เจ้าตัวง้อผ่านรายการ และในขณะที่มดดำกำลังถามไถ่สาวคุณถึงสาเหตุที่เลิกรากัน หนุ่มแจ็คก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ปล่อยโฮหนักระหว่างออกอากาศ ในขณะที่สาวคุณก็ได้เอ่ยปากบอกว่าตนไม่ได้เป็นคนบอกเลิก เป็นการตกลงกันทั้งสองฝ่าย ตอนนี้ลดสถานะเหลือเพียงแค่เพื่อนกัน ยืนยันว่าจบกันด้วยดี ทั้งคู่ยังมีความหวังดีให้กันเสมอ ยอมรับว่าช่วงหลังๆค่อนข้างห่างกัน เลยรู้สึกว่าณตอนนี้สเตตัสแบบนี้น่าจะทำให้ทั้งสองคนมีความสุขมากกว่า เราสองคนพยายามที่สุดแล้ว ตอนนี้ยังไปต่อไม่ได้ แต่ถ้าคิดว่ามันใช่ เดี๋ยววันหนึ่ง มันก็จะวนกลับมาหากันเอง ตอนนี้ถ้ากลับไปเป็นแบบเดิม ต่างฝ่ายต่างจะไม่มีความสุขเปล่าๆ ก่อนที่สาวคุณจะทิ้งท้าย ฝากข้อความถึงแจ็ค ว่าตั้งแต่วันแรกที่คบกัน คุณเคยพูดยังไง วันนี้พูดเหมือนเดิม ว่าจะหวังดีกับแจ็ค แล้วก็จะไม่ทำร้ายอะไรแจ็ค ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกัน ยังคุยกันบ่อยๆ ยังหวังดีและเป็นกำลังใจให้แจ็คตลอด แล้วแจ็คก็ยังเป็นกำลังใจของคุณเช่นกัน